ความสูงกำลังดีนะคะ ไม่ได้ดูหลอกดูดูแปลกตาอืมก็ค่อนข้างประทับใจมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเคสจมูกสวยๆ ลูกสาวหมอต้นคนใหม่มาให้ชมกันนะคะ เอาใจคนชอบจมูกปลายสโลปธรรมชาติ คุณแอมเคยมีปัญหาจมูกเอียง สั้น และเนื้อบางมาก ผ่านไปหนึ่งเดือน หมอต้นจะทำให้สวยขึ้นมากขนาดไหน เรามาตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะก็แอมรู้จัก Pmed Clinic นะคะจาก Instagram เริ่มสนใจที่จะแก้จมูกอยู่แล้วหน้าฟีดก็เลยเด้งขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นว่ามี Pmed Clinic ที่น่าสนใจแล้วก็ลองเข้ามาดูโปรไฟล์ก็เห็นว่าคุณหมอเนี่ยได้แก้เคสแต่ละเคสเนี่ยค่อนข้างสวยมากแล้วก็เลยลองตัดสินใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ ค่ะก็คือแอมอะเสริมจมูกมาได้ประมาณสามปีแล้วค่ะแล้วก็เหมือนกับมันก็เริ่มมีปัญหาตรงที่ตรงซิลิโคนเนี่ยเริ่มจะไหลลงมาข้างล่างแล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันเริ่มบางแล้วก็ใสกลัวว่าจะทะลุก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอค่ะรวมถึงตรงปลายเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเอ่อความเอียงด้วยเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะเห็นชัดมากว่าแบบมันเอียงค่ะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยมาหาคุณหมอต้นให้คุณหมอต้นช่วยค่ะ ก็จริงๆตอนที่เข้ามาปรึกษาคุณหมออะค่ะก็ไม่ได้มีทรงที่ที่เราอยากได้แบบว่าจริงจังมากก็เลยก็เลยเข้ามาปรึกษาแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยช่วยดูให้ดีกว่าว่าเอาทรงที่เข้ากับเราแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะก็เลยได้เป็นทรงสโลปปลายพุ่งแบบนี้ใช่ค่ะก็ ความสูงกำลังดีนะคะไม่ได้ดูหลอกดูดูแปลกตาอืมก็ค่อนข้างประทับใจมากค่ะ ก็ระยะพักฟื้นนะคะหลังจากที่ทำก็คือรู้สึกแบบว่าชิลมากรอบแรกที่ทำซิลิโคนเนาะก็คือทรมานมากแล้วแบบจมูกก็คือบวมเป็นอวตารเลยแต่ว่ารอบที่สองเนี่ยคือแปลกใจมากเพราะว่าไม่รู้สึกเจ็บอะไรที่จมูกเลยแต่ว่ามีแค่อาการปวดตรงหูนิดหน่อยเพราะว่าใช้กระดูกหลังหูด้วยค่ะแต่ว่าจมูกนี่คือชิลมากแล้วก็ไม่ปวดไม่เจ็บไม่ช้ำเลยค่ะชิลมากๆ ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเสริมจมูกหรือว่าแก้จมูกนะคะก็เข้ามาปรึกษาได้ฟรีเลยที่ Pmed Clinic นะคะโดยที่เราเนี่ยสามารถออกแบบนะคะร่วมกับคุณหมอได้ด้วยแล้วก็คุณหมอเนี่ยทำเองทุกเคสนะคะสบายใจได้ว่าจะต้องออกมาสวยแน่นอนมีบริการอื่นๆด้วยให้เราได้ทำสวยกันนะคะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ แอท พีเมด นะคะแล้วก็เข้ามาทำสวยกันเยอะๆนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเคสคุณแอม เอาใจคนชอบจมูกทรงธรรมชาติมากๆเลยใช่ไหมคะ ท้ายนี้เรามีภาพเทียบก่อนหลังว่าจะปังมากขึ้นขนาดไหน เรามาชมกันเลยค่ะ ด